ครับผมก็ วิธีใช้บอทนะครับ อันดับแรกให้เรามา แตกไฟล์บอทก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้เรามากด ที่ตรงนี้ครับผมสมัครนะฮะสมัครบอท ครับพอขึ้นมาแบบนี้ให้เราใส่ user ที่เราจะ สมัครบอทนะครับ แล้วก็ใส่อีเมลนะครับผมหลังจากนั้น ให้เลือกจำนวนวันที่เราจะสมัครหรือเช่านะครับ หรือทดลองนะครับ ถ้าทดลองก็จะเป็นหนึ่งวันนะครับผม ก็ทัก หลังจากสมัครแล้ว หลังจากใส่ user อีเมลเสร็จแล้วให้เรากดสมัครนะฮะ กดสมัครมานะแล้วก็ เดี๋ยวผมจะแล้วมันก็จะแจ้งเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ผมนะแล้วผมจะจะไปใส่ให้นะครับผม โอเค หลังจากใส่แล้วเรียบร้อยเราก็ ก็จะเปิดบอทได้นะครับผม อ่า หลังจากเปิดบอทมาปั๊บมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะให้มันทำ quest นะครับ ก็ ให้ติ๊กตรงนี้ไว้นะครับผม เอช พี M เอ็ม พี Auto Buy นะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากให้มันทำ quest เราอยากให้มันฟาร์ม ให้ฟาร์มแบบไหนเราก็เลือกครับผม แล้วก็ไปที่ฟาร์มครับผม แต่เราต้องติ๊กเอ่อ เอช พี เอ็ม พี ออกนะครับ เอาอันนี้ออกก่อนเราไปที่ฟาร์ม จากนั้นให้เราเลือกนะฮะว่าเราจะไปแบบไหน อันนี้ผมตั้งเป็นภาษาไทยไว้แล้วนะครับ ก็จะมีตอนนี้ที่ผมเอ่อ อัปเดต map มาก็จะมี map หนึ่งนะครับก็คือแบบ map เริ่มต้น map แรกเลยนะแล้วก็มีเอ่อ เอ่อเดอะไรเดเนฟ ทางใต้นะครับ แล้วก็ ลานหิมะ แล้วก็อะไรทะเลทราย ทะเลทรายนะฮะ แต่ส่วนมากเขาจะฟาร์มอยู่เอ่อลานหิมะกันนะครับผม หรือฟาร์มหรือว่าเก็บเวลนะฮะช่วงสามสิบถึงสี่สิบนะครับผม ก็จะประมาณนี้เราให้เราเลือกอย่างนี้ไว้นะฮะ ตรงนี้เราเราไม่ต้องไปเลือกครับ เพราะว่ามันจะไปทำ quest ตั้งแต่ ก็คือตั้งแต่เวลหนึ่งครับผม ยันเวลเอ่อ สามสิบสี่สิบนะฮะ คือถ้าถ้าไม่ตายมันก็จะทำอยู่อย่างนั้นนะ ถ้าตังค์ไม่หมดนะ ถ้าตังค์หมดซื้อยามันก็ มันก็จะ ทำอะไรไม่ได้ครับผม เพราะว่ามันตายไป อ่ะมาที่ฟาร์มกันต่อก็คือ ให้เราติ๊กตรงนี้เสร็จแล้ว แล้วก็เลือก map ที่เราจะฟาร์มนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปกดคลิกที่ตรงนี้ฮะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วไปคลิกขวาที่ตัว LD Player หนึ่งครั้งครับผม ให้มันขึ้นสีเขียวๆแบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นให้เรากด Start ครับผม ถ้าเราจะดูมอนิเตอร์ว่ามันทำงานอะไรอยู่นะฮะ ก็นี่เลยฮะ มาดูในนี้ได้ครับ แต่ไม่ต้องติ๊กนะครับ ถ้าติ๊กเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะไปทำงานส่วนของ quest เอานะครับ มันจะไม่ฟาร์มเอา เดี๋ยวผมขอเช็คหน้าจอ โอเค ส่วนหน้าจอให้ตั้งเป็นนี่นะฮะ x แปดร้อยเจ็ดสิบ y สี่ร้อยเจ็ดสิบ ส่วน ดี พี ไอ ให้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ครับ ส่วน ซี พี ยู กับ แรม อันนี้แล้วแต่ครับ ถ้าหลุดบ่อยก็ตั้งไปอย่างละสอง core สอง thread อะไรประมาณนี้ครับผม เอ่อ ซี พี ยู สอง core แรมสอง จิก อะไรประมาณนี้ครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นว่ารอสามสิบห้าวิเพื่อวาร์ปไป map ฟาร์มนะครับผม อันนี้ถ้าอยู่ map อยู่แล้วมันก็จะเช็คให้นะครับว่าเฮ้ย มันอยู่ map นะ นะฮะ แล้วสิ่งที่ต้องมีนะครับก็คือสำหรับ เอ่อที่จะฟาร์มครับเราต้องมีใบวาร์ปตรงนี้นะครับผม ให้เรามาซื้อมาไว้เลยฮะร้อยใบครับผม เอามาไว้เอาไว้ช่องนี้นะฮะ โอเค ตอนนี้มันเช็คนะฮะว่าเฮ้ยมันอยู่ เอ่อเมืองฟาร์มที่เราจะฟาร์มมันก็จะ random สุ่มวาร์ปไปครับ ก็คือใบใบนี้นะฮะ เราต้องมีใบนี้ไว้นะครับสำหรับเอ่อที่เราจะฟาร์มนะครับผม หลังจากนั้นก็มันก็จะฟาร์มเลยฮะมันบอก ส่วนหน้าจอบอทมันก็จะบอกว่ากำลังฟาร์มนะครับผม ถ้ายาหมดเดี๋ยวมันก็จะไปซื้อยาอัตโนมัติเมื่อเราตายก็จะกดเกิดให้นะครับ กดเกิดแล้วก็ไปฟาร์ม กดเกิดแล้วก็มาฟาร์มต่อเหมือนเดิม ถ้ายาหมดมันก็ไปซื้อยาให้นะครับผม ที่สำคัญก็คือเราต้องมีใบเนี้ยฮะ ใบวาร์ปตรงนี้เอาไว้ช่องนี้ฮะ ช่องนี้ช่องเดียวเลยครับผม ช่องแรก หลังจากนั้นก็จะทำอะไรก็ ไม่ต้อง ไม่ต้องทำอะไรแล้วฮะจริงๆ แล้วก็ให้ตั้งเป็นภาษาไทยนะครับผม ตัวเกมให้ตั้งเป็นภาษาไทยนะ แล้วก็ตั้งตั้ง LD อย่างที่ผมบอกเลยครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว เอ่อตัว APK นะครับ ตัว APK ของเกมนี้ผมจะเอาไว้ใน ใต้ลิงก์ของ YouTube นะครับผม นั่นคือใน YouTube แหละ กดเข้าไปดูกันเอานะ APK ของตัวเกม แล้วเอ่อ LD Player ใช้เป็น LD Player เวอร์ชันเก้านะครับผม เวอร์ชันเก้า ก็จะประมาณนี้ ครับผม